กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงเดือนที่ผ่านมาและแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุขให้อสม.ได้รับทราบพร้อมกับสรุปผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆครับ เมื่อช่วงสายของวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมประจำเดือนธันวาคม 2564 ของอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี โดยเทศบาลเมืองลพบุรีและกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 โดยมีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลในการเข้าร่วมประชุม การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นอสม.ที่มีการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มเป็นที่เรียบร้อย โดยการประชุมในครั้งนี้มีนายมงคล กาเพชร ประธานอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่อสม.เทศบาลเมืองลพบุรีทุกชุมชนจำนวน 180 คน เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยการประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงเดือนที่ผ่านมา การแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุขให้แก่อสม.ได้รับทราบพร้อมกับการสรุปผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่ผ่านมา โดยการประชุมในครั้งนี้ทางนายมงคลกาเพชรประธานอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีได้เน้นย้ำให้อสม.เทศบาลเมืองลพบุรีได้ติดตามข่าวสารสถานการณ์ของโควิด -19 อย่างใกล้ชิด ซึ่งได้ให้อสม.เทศบาลเมืองลพบุรี ออกประชาสัมพันธ์สร้างความรู้และความเข้าใจวิธีการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 แก่ประชาชนในชุมชนอย่าตื่นตระหนก โดยให้มีการติดตามข่าวสารของทางราชการ และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด รวมถึงการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเน้นกลุ่ม 08 และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเร่งทำความเข้าใจกับผู้ที่ไม่ประสงค์จะฉีดวัคซีนด้วย เพื่อให้เข้ามารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด และให้อสม.เทศบาลเมืองลพบุรีได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 เข้ามาในพื้นที่ก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ครับ
มันก็ต้องมากกว่าสองชุมชนใช่ไหม เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยมันจะมีชุมชนมาก
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารและสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ